สวัสดีครับนักเรียนทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ตะลุยแดนภาษาไทย วันนี้นะครับครูโอมจะพานักเรียนไปเรียนรู้เกี่ยวกับวิชาภาษาไทย ว่าแต่จะเป็นเรื่องอะไรนั้นเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยครับ ไปเลย วันนี้นะครับเราก็ยังอยู่กับมาตรากลนั่นเอง นักเรียนยังจำได้ไหมครับว่ามาตรากลมีลักษณะอย่างไร ถ้านักเรียนจำไม่ได้ เราไปทบทวนพร้อมๆกันเลยครับ เรามาทบทวนมาตรากลกันอีกครั้งนะครับ มาตรากลจะเรียกว่าแม่กลก็ได้ เป็นคำที่มีนอหนู ยอผู้หญิง นอเนน รอเรือ ลอลิง แล้วก็ลอจุฬานั่นเอง ซึ่งทั้ง6ตัวนี้ตัวใดตัวหนึ่งเป็นตัวสะกดนะครับ ก็จะอยู่ในมาตรากลนั่นเอง อย่าลืมว่ามาตรากลมี6ตัวด้วยกันก็คือ นอหนู ยอผู้หญิง นอเนน รอเรือ ลอลิง แล้วก็ลอจุฬานะครับนักเรียน นักเรียนได้ทบทวนเกี่ยวกับลักษณะของมาตรากลไปแล้วใช่ไหมครับนักเรียน เดี๋ยววันนี้คุณครูมีนิทานมาให้นักเรียนได้ฟังกันนะครับ และให้นักเรียนสังเกตว่าในนิทานมีคำใดบ้างอยู่ในมาตรากลนั่นเอง ถ้าพร้อมแล้วเราไปฟังนิทานพร้อมๆกันเลยนะครับ ในช่วงอ่านนิทานควานหาคำนั่นเอง ไปเลย อ่านนิทานควานหาคำ เจ้าหญิงดอกไม้ เจ้าชายดวงตะวัน มีเจ้าหญิงองค์หนึ่งที่หลงรักแสงแดดยามเช้า เพราะนั่นเป็นสัญญาณทักทายของเจ้าชายดวงตะวัน แต่เมื่อพลบค่ำที่ดวงตะวันจะลาลับ ทำให้เจ้าหญิงรู้สึกเศร้าทุกครั้ง เพราะมันทำให้ทั้งคู่ต้องไกลกัน จนวันหนึ่ง เจ้าหญิงได้ร้องขอกับเจ้าชายว่า จะเป็นไปได้ไหม หากฉันจะขอให้โลกนี้ไม่มีเวลากลางคืน ฉันอยากอยู่กับคุณตลอดเวลา เธอเอ่ยถามทั้งๆที่รู้คำตอบอยู่แก่ใจว่าคงทำอย่างนั้นไม่ได้ เจ้าชายจึงถามกลับว่า ยังจำได้ไหมว่าทำไมเธอถึงรักฉัน เพราะว่าเจ้าหญิงดอกไม้รักเจ้าชายดวงตะวันที่ส่องแสงอบอุ่น ให้ความอบอุ่นกับทุกอย่างในโลกใบนี้ ไม่ใช่แค่เพียงฉัน ส่วนเจ้าชายก็รักเธอ เพราะเธอคือดอกไม้ที่ร่าเริง นำความสดใสมาให้ผืนดิน เราต่างก็มีหน้าที่ของตนเอง ในบางครั้งเราจึงจำเป็นต้องห่างกันบ้าง แสงของเจ้าชายจะอบอุ่นเสมอ เมื่อเราพบกันอย่างพอดี แต่ถ้าหากส่องแสงให้กับพื้นดินทั้งวัน โดยไม่มีเวลากลางคืน ก็คงร้อนเกินไปสำหรับพื้นโลก และดอกไม้อย่างเจ้าหญิงก็จะเหี่ยวเฉา ทำให้เจ้าหญิงดอกไม้เข้าใจในคำตอบ และยิ้มด้วยแววตาเป็นประกาย จากเรื่องเจ้าหญิงดอกไม้ เจ้าชายดวงตะวัน นักเรียนสังเกตเห็นคำในมาตรากนคำไหนบ้าง เรามาดูกันนะครับนักเรียนว่าในนิทานเจ้าหญิงดอกไม้กับเจ้าชายดวงตะวันมีคำไหนบ้างที่อยู่ในมาตรากน นั่น เป็น สัญญาณ ตะวัน มัน กัน จน วัน ฉัน คืน คุณ นั้น อุ่น ส่วน ผืนดิน ตน พื้น ร้อน เกิน เป็นไงกันบ้างครับนักเรียนกับนิทานเจ้าหญิงดอกไม้ เจ้าชายดวงตะวัน ซึ่งนักเรียนได้ฟังนิทานแล้วก็ได้ฝึกหาคำมาตรากนในนิทานไปแล้วใช่ไหมครับ ช่วงต่อไปนะครับจะเป็นช่วงที่นักเรียนจะต้องฝึกฝนตนเอง นั่นก็คือในช่วงแบบฝึกหัดนั่นเอง วันนี้ครูโอมมีแบบฝึกหัดอะไรมาให้นักเรียนได้ฝึกทำกัน เราไปดูพร้อมๆกันเลยครับ แบบฝึกหัด แบบฝึกหัดแรกในวันนี้นะครับ ก็คือจะให้นักเรียนไปคัดลายมือบทกลอนแม่กนนั่นเอง ก็คือซึ่งตามบทนี้เลย เรามาอ่านพร้อมๆกันนะครับ ก็คือแม่กนคนบ้านนั้นจำให้มั่นทั้งชายหญิง ยอนอรอลอลิง อีกลอจุลาอยู่แม่กน อย่าลืมไปฝึกท่องแล้วก็ฝึกเขียนให้สวยงามด้วยนะครับ แบบฝึกหัดต่อมานะครับ ก็คือหนังสือเล่มสีชมพูนี้เลยนะครับ ก็คือแบบฝึกเสริมในหนังสืออ่านออกเขียนได้เล่มที่ 3 หน้าที่ 66 นั่นเอง เป็นไงกันบ้างนะครับนักเรียนสำหรับวันนี้ทั้งได้ความรู้ได้ความสนุกไปเลยใช่ไหมครับ แล้วก็นักเรียนอย่าลืมไปฝึกฝนตนเองแล้วไปทบทวนเนื้อหาอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้นะครับครูโอมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย